ช่วงก่อร่างสร้างเมืองกับหนุ่มยอผอโยธาผังเมือง
สวัสดีค่ะหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองค่ะ
สวัสดีครับคุณรีด สวัสดีครับคุณผู้ชม
หนุ่มยอผอโยธาผังเมืองคะภารกิจด้านการบริการด้านช่างที่เกี่ยวกับงานวิศวกรรมโครงสร้างและงานระบบนั้นเราต้องดูแลกำกับเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับคุณรีด งานวิศวกรรมโครงสร้างและงานระบบกรมโยธาธิการและผังเมือง มีหน้าที่รับผิดชอบการกำหนดมาตรฐาน และข้อกำหนดในการออกแบบก่อสร้างและบูรณะอาคารด้านวิศวกรรมโครงสร้าง วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมเครื่องกล และวิศวกรรมสุขาภิบาล ระบบปรับอากาศ ระบบลิฟต์ ระบบระบายน้ำ ระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบดับเพลิง ให้ได้มาตรฐาน ความปลอดภัย และถูกต้องตามกฎหมายครับ
แล้วที่บอกว่าวางรากฐานในการดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนั้นทำอย่างไรคะ
ครับคุณรีด เนื่องจากกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นองค์กรแกนนำของประเทศ มีภารกิจหลักเกี่ยวกับงานอาคารที่สำคัญประการหนึ่งคือ การออกแบบอาคารภาครัฐให้มีความปลอดภัย รักษาสภาพสิ่งแวดล้อม ประหยัดพลังงาน และมีอัตลักษณ์ ซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมากรมโยธาธิการและผังเมืองได้ดำเนินการออกแบบอาคารตามหลักเกณฑ์ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงานอย่างต่อเนื่องครับดังนั้นกรมโยธาธิการและผังเมืองจึงมีแนวคิดในการจัดทำมาตรฐานสำหรับการออกแบบก่อสร้างและบำรุงรักษาอาคารภาครัฐ เพื่อให้เป็นอาคารเขียวอย่างแท้จริง เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด โดยให้ครอบคลุมทั้งด้านการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ การประหยัดน้ำ การลดผลกระทบทางธรรมชาติ น้ำ อากาศ การลดปริมาณขยะ รวมไปถึงการใช้วัสดุและทรัพยากรต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งการดำเนินการของอาคารเขียวเป็นการให้ความสำคัญตลอดวงจรชีวิตของอาคาร ตั้งแต่การเลือกตำแหน่งที่ตั้ง การออกแบบ การก่อสร้าง การใช้งาน การบำรุงรักษา การดัดแปลง และการรื้อถอนอาคาร เพื่อให้เกิดความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนครับ
อาคารเขียวคืออะไรเหรอคะ
อาคารเขียวคืออาคารซึ่งออกแบบ ก่อสร้าง และดำเนินการใช้งานโดยสามารถลดผลกระทบเชิงลบ และสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสภาพอากาศ สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ สงวนรักษาทรัพยากรอันมีค่า และปรับปรุงคุณภาพชีวิต ส่วนอาคารเขียวภาครัฐ หมายถึงอาคารที่สามารถผ่านเกณฑ์บังคับทุกข้อตามมาตรฐานของกรมโยธาธิการและผังเมืองโดยมาตรฐานการออกแบบอาคารเขียวของกรมโยธาธิการและผังเมือง ประกอบด้วยเกณฑ์สองประเภท คือเกณฑ์บังคับและเกณฑ์เลือกทำ ซึ่งอาคารเขียวมาตรฐาน คืออาคารที่สามารถผ่านเกณฑ์บังคับทุกเกณฑ์ ส่วนอาคารเขียวชั้นสูงคือ อาคารที่สามารถผ่านเกณฑ์บังคับทุกเกณฑ์ รวมทั้งผ่านเกณฑ์เลือกทำได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของเกณฑ์เลือกทำทั้งหมดครับคุณรีด
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า งานออกแบบอาคารที่ดูแข็งแกร่ง จะแฝงไว้ด้วยความอ่อนโยนในการดูแลสิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืนไปพร้อมกันด้วยค่ะ ส่วนเสาร์หน้านั้นเราจะมาดูกันว่า ภารกิจด้านการบริการด้านช่างที่เกี่ยวกับมาตรฐานราคากลาง จะต้องทำอะไรบ้าง ส่วนวันนี้รีดและหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองลาไปก่อน สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ